ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายอาตมาเห็นว่าการพูดกันเรื่องความสุขและความทุกข์เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เพราะว่าคนยังไม่ค่อยรู้เรื่องความสุขและความทุกข์ อย่างถูกต้องนังจะล่าให้ฟังนี่คนหน้าสีดเสียวคนหนึ่งมาพบอาตมาบอกว่าไม่มีความสบายใจเลยช่วยเป่ากระมอมให้ทีอาตมาก็ไม่เคยทำถามเขาว่า แล้วคุณสูบบุรี่ไหมล่ะเขาบอกว่าสูบมาตมาบอกว่าหาสูบบุรี่นี่มันเป็นบรมมงโง่อปอดอยู่ดีๆก็เอาไฟไปรมปอดเหมือนก็เอาควันไฟย่างปลากรอบ ดูทีแล้วมันมีลักษณะอย่างไรไอ้ปลาที่ถูกรมปันไฟไปลาของเราอยู่ดีๆคุณก็เอาควันไปรมมันเนี่ยทำลายมันก็จะมีความสุขได้อย่างไรกันเข <c oughs> <c oughs> าบอกว่า ไม่ใช่เรื่องนั้นผมช่วยขอให้ช่วยเป่าหัวนะครับอาจามาก็บอกว่าฉันเป่าไม่เป็นเขาทำเสียงไม่ชอบใจใครก็บอกว่าไม่เชื่ออมาต้อตงบอกเขาว่าไม่ได้ศึกษามาเพราะฉันไม่เชื่อ ว่าไอ้เปาหัวนี่ยมันจะดับทุกข์ได้เขาก็ฮึกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำหน้านิว่วลุกไปเนี่ยจะมาจะพูดถึงเรื่องนี้ว่าคนเขาต้องการความสุขแต่เขากลับไปทำเรื่องที่เป็นความทุกข์ เ้ามาหาให้เราช่วยทำให้มีความสุขเรากำลังทำสิ่งที่ให้เกิดทุกข์แล้วไปให้คนอื่นช่วยเป่าหัวเพื่อดับทุกข์มันบ้ามากหรือบ้าน้อยท่านทั้งหลายก็นึกดูเอเองก็แล้วกันขอให้ ทำความเข้าใจกันเสียถูกต้องเพราะความสุขและความทุกข์นั้นมันเกิดมาจากการทำผิดหรือทำถูกทางผัสสะผัสสะนี่มันอยู่กันเนื้อกับตัวตลอดเวลาถ้าเราทำผิดทางผัสสะหรือเกี่ยวกับผัสสะเราก็ต้องเป็นทุกข์ถ้าเราทำถูกเกี่ยวกับผัสสะ เราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เลยภาษะคือการกระทบทางตาหูเจมูกลิ้นกายใจซึ่งมันกระทบกับคู่ของมันคือรูปเสียงกลิ่นรสปดกัพาะธรรมารมที่อยู่ตลอดเวลาเลยในที่ตัวไปแล้วก็มีอยู่ที่เนื้อที่ตัวอของคนนั่นแหละนี่เรียกว่าภสษะ ตัวยอย่างเช่นตาพบกันเข้ากับรูปก็เกิดการเห็นทางตาคือจักสูุวิญญาณสามประการน,นี้คือตาคือรูปคือจักรุวิญญาณถึงกันอยู่นี่เรียกว่าผัสสะถ้าตอนนั้นทำผิดคือไม่มีความรู้อะไระเลยลอยไปตามความไม่รู้มันก็เป็นผัสสะโง่ ภาษาโง่ก็คลอดเวทนาโง่ออกมาม่าจะเป็นสุขเวทนาของโง่เป็นทุกขเวทนาของโง่ทุกขมาสุขเวทนาของโง่อย่างนี้ก็เรียกว่ามันเป็นเวทนาโง่เวทนาคอยเกิดตัณหาคือความอยากไปตามนั้นมันก็ได้เป็นทุกข์เพราะมันอยากไปตามความโง่ความอยากหรือตัณหาห้เกิดอุปาทาน ความยึดมัน่นถือมั่นว่าตัวกูว่าของกูยึดมั่นว่าตัวกูมันก็งโง่ยึดเอาสิ่งที่ไม่มีตัวตนมาเป็นตัวตนยึดเอาเวทนมามาเป็นของกูมันก็งโง่เอาสิ่งที่ไม่อาจจะเป็นของใครมาเป็นของกูจึงเกิดความหนักอกหนักใจขึ้นมา ในรูปของความโลภก,ก็มีความโกรธก็มีความหลงก็มีนี่ถ้าเป็นความทุกข์เพราะเกิดกิเลสนี่เรียกว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดมาจากทำผิดในขณะแห่งภัสสะนั่นเองถ้าเราทำถูกคือมีภัสสะแล้วมีปัญญามารู้ว่าภัสสะนี่เป็นอย่างนี้ เกิดเวทนามาก็ไม่ง่ไม่หลงคือไม่หลงไปตามเวทนาที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือทุกข์กมาสุขก็ไม่เกิดตัณหาไปตามนั้นก็ไม่เกิดอุปาทานเพราะไม่มีตัณหาก็ไม่ไม่มีความทุกข์ก็สบายดีแล้วก็รู้ว่าเรื่องนี้จะต้องทำอย่างไรก็ทำไปโดยไม่ต้องเกิดกิเลสหรือความทุกข์ ก็ได้รับประโยชน์จากการกระทําที่ถูกต้องเนี่ยขอท่านทั้งหลายช่วยจดจําไว้ดีๆว่าความสุขหรือความทุกข์นั่นมันเกิดมาจากการที่เรากระทําถูกหรือกระทําผิดต่อสิ่งที่เรียกว่าผัตตาซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดเวลาพระวตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราทํางานอยู่ตลอดเวลา นเรื่องความสุขหรือทุกข์มันเกิดจากการทําผิดหรือทําถูกทางพัสะไม่ได้เกิดจากผลกรรมที่ทำไว้าจากการกร่อนตอนนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เองว่าสุขหรือทุกข์ไม่ใช่เป็นผลกรรมที่ทําไว้ในการกร่อนมันเกิดจากการทําผิดทําถูกต่อภัสะปัจจุบันนี่แหละที่นี่แม้ว่า สมมติว่าจะมีผลกรรมในการก่อนมาเกี่ยวข้องนั่นก็มาทางผัสสะมาถ้าให้เกิดผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายเช่นว่าให้ประสบอุปติเหตุหรือประสบสิ่งที่เลวร้ายอะไรก็ตามมันต้องเป็นผัสสะขึ้นมาถ้าเรารู้เท่าทานันผัสสะก็ควบคุมได้ก็ไม่เกิดทุกข์นันผลของกรรมเกรรม่าก,ก,ก็ทําอะไรไม่ได้ก็ต้องยกเลิกเป็นเหมือนกัน ข้อน,นี้มันยังไกลไปถึงว่าถ้าว่ามันเป็นผลของกรรมเก่าเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้เราก็ทําอะไรไม่ได้ <c oughs> แล้วก็ต่อสู้ป้องก,กันควบคุมอะไรไม่ได้ก็เป็นทุกขตายนี่มีปัญญามีวิชาควบคุมผัสสะไม่ต้องให้เป็นทุกข์ห <c> ร <oughs> ือบางทีจะว่าสุขทุกข์มาจากเทวดาผีสางพระเป็นเจ้านี่ก็เปล่าผีสางเทวดาจะเล่นแกล้งอะไรเรามา จะมีการกระตุ้นตาหูจมูกลิ้นกายใจเราควบคุมผัสสะได้มันก็ทําอะไรเราไม่ได้สุขทุกข์ไม่ได้มาจากปีศาจเทวดาหรือพระอิศวรเป็นเจ้าหรือพระอะไรก็ตามหรือว่าจะดูกันอีกทีหนึ่งว่าถ้ามันเป็นเรื่องของพระเป็นเจ้าแล้วเป็นเรื่องของพระเป็นเจ้าเพราะจริงๆแล้วเราก็ทาอะไรไม่ได้แก้ไขอะไรไม่ได้คุ้มครองอะไรไม่ได้มันก็ป่วยการ เดี๋ยวนี้มันทำได้แก้ไขได้ปกครองได้คุ้มครองได้ป้องกันได้แต่ว่าไอ้สิ่งที่ว่าสุขทุกข์นี้ก็ไม่ใช่จะไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยซะเลยมันมีเหตุมีปัจจัยจะเกิดทุกข์ก็ต้องมีเหตุปัจจัยสําหรับเกิดทุกข์จะเกิดสุขก็มีเหตุปัจจัยสาเราเกิดสุขเมื่อจะเนื้อสุขเนื้อทุกข์เราก็ต้องกระพริบปฏิบัติ ให้มีผลอยู่เนื้อสุขเหนือทุกนั่นแหละคือการจัดการที่ผัสสะให้ถูกต้องขอให้ท่านทั้งร้อยทุกคนรู้จักสิ่งนี้ไห้ดีเพราะว่าท่านอาจจะไม่เคยฟังอย่างนี้ <c oughs> และไม่อาจจะรู้จักผัสสะด้วยก็ได้ทั้งที่มันมีอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลา สิ่งที่เราผัดซ่านั้นมีอยู่กันเนื้อกันตัวตลอดเวลาเป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจิตาหรือปฏิจจสมุปบาทในที่ว่าสิ่งนี้มีเพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีอย่าง เป็นเหตุปัจจายตายตัวนั่นเรียกว่ากฎของอิทธปัจจตาเราก็ควบคุมสิ่งนี้สิ่งแรกที่เป็นต้นเหตุไว้ด้วยสติปัญญาไม่หลงเข้าใจผิดมันก็ไม่เกิดความรู้สึกที่เป็นทุกข์มันไม่หลงไม่โง่ไม่เคลา้าในขณะที่ มีผัสสะหรือมีเวทนามันก็ไม่เกิดตัณหาไม่เกิดอปาทานไม่เกิดทุกข์ขอให้ผู้ที่ตั้งใจจะมีความสงบสุขไม่มีทุกข์จงพยายามที่จะควบคุมผัสสะอะไรจะมากระทบตาหูเจมูกลิ้นกายใจเนี่ยควบคุมความรู้สึกว่าให้ถูกต้อง อย่าให้เป็นความรู้สึกที่ผิดทีลงไปตามความหลอกลวงของสิ่งนั้นจนมาให้รักก็รักมาให้โกรธก็โกรธมาให้เกลียดก็เกลียดมาให้กลัวก็กลัวมาให้โง่ก็โง่มาให้วิตกกังวลอะไรอาวรณ์ก็วิตกกังวลอะไรอาวร์นี่เป็นคนโง่ธรรมชาติไม่ได้สร้างมาสําหรับให้เป็นทุกข์ แต่คนโง่ก็เป็นทุกข์จนได้ขอให้ทุกคนอธิษฐานจิตสมัยว่ากูไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์กูจะไม่เป็นทุกข์กูจะไม่ยอมเป็นทุกข์นี่ก็ดูให้ดีให้รู้เรื่องของผัสสะควบคุมปัสสะให้ได้ถ้ามันเผลอไปบ้านมันเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาก็บอกว่าเราไม่เอาความทุกข์นี่เราไม่เอาเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ เราเกิดมาเพื่อจะไม่เป็นทุกข์นี่ก็เป็นพิธีการอันหนึง่งซึ่งจะขจัดความรู้สึกที่เป็นทุกข์ออกไปไม่ต้องโกรธร้อนใจขัดเคืองก็ะทั้งกินยาตายข่าตัวตายกระโดดน้ำตายหรือไม่ิฉ่นั้นก็นั่งร้องไห้โฮโฮโฮอยู่ไม่เสียทีที่ มันเสียทีตั้งใจกันเสียทีที่ได้กเกิดมาเป็นมนุษย์เ <c oughs> ล้วพ,พระพุทธศาสนาขอท่านทั้งหลายสนใจเรื่องความสุขและความทุกข์ให้ดีๆอย่าไปสับกันเสียเอาความทุกข์เป็นความสุขเอาความสุขเป็นความทุกข์ <c oughs> เหมือนกับนายคนนั้น <c oughs> เขาเห็นว่าการสู้บุริยนความดีเป็นความสุข เขาก็สูบบุรี่จนหน้าตาสีบเสียวแล้วสุขภาพของเขาเสื่อมมันก็ต้องเป็นเพราะการสูบบุรี่ของเขาเองนี่เรียกว่าเอาสุขเป็นทุกข์เอาทุกข์เป็นสุขไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดอะไรอะไรเป็นเหตุให้เกิดอะไรซึ่งเรียกว่า <c oughs> กฎของอิทัปปัจจยตา อย่างเพราะมันโง่ก็สุบบุรี่ก็สุบบุรีมันก็เสื่อมเสียสุขภาพแล้วมันก็ทาํามาหากินไม่ได้เงินมันก็ไม่มีจะใช้มันก็ต้องขโมยหรืออะไรไปตามเรื่องอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นปัจจัยที่ส่งกันเป็นทอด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 นะจนกระทั่งเลวร้ายกระทั่งตายไปวินาศไปไม่มีอะไรเหลือนี่เรียกว่าเป็นไปตามกฎของอิทธปปัจจยตา เราศึกษาากฎนี้ไว้ดีๆเราก็จะควบคุมกระแสแห่งความทุกข์และความสุขของเราได้เราจะป้องกันความทุกข์ได้จะคงเอาไว้ได้แต่ความไม่เป็นทุกข์ไม่มีทุกข์แลวนั่นแหละคือความสุขเรามุ่งหมายความสิ้นสุดแห่งความทุกข์ก็พอแล้วเจ้าความสุข มากกว่านั้นมันก็ไม่ดีไปกว่าที่ว่าเอาแต่เพียงความไม่ทุกข์ก็พอแล้วอะไรอะไรก็สะดวกสบายดีแล้วมันก็พอแล้วเนี่ยเพราะว่ารู้อิทัปปัจเจตากฎเกณฑ์ของความถูกต้องตามที่เป็นจริงเป็นธรรมะสูงสุดที่พอพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ท่านก็เคารพทันที เคารพกฎเกณฑ์ของอิทัพปัจจยาตาปฏิจจสุบาทนั่นแหละว่าเป็นสูงสิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ควรเคารพเราทั้งหลายเป็นสาวกของพระองค์ก็ควรเคารพและปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของอิทัพปัจจายตาอย่าได้ทำอะไรผิดพลาดเมื่อมีผัสสะเรื่องกระจบกันไม่มีทุกเลย เวลาที่เราพูดนี่ก็หมดแล้วเพราะยุติด้วยความหวังว่าท่านทั้งหลายจะเอาชน,นะความทุกข์ได้เพราะมีความเฉลียวฉลาดในเวลาที่มีปัสสะดะโดยการจงทุกทุกท่านทุกทุกคนเทินิน